มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้วันหยุดนะคะ พี่ศรีก็มีเมนูเด็ดเด็ดจัดเต็มเครื่องแน่นๆ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันได้รับทานกัน ได้ทำกันทานในครอบครัวนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เมนูนี้เกี่ยวกับเส้นหมี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเส้นหมี่ทรงเครื่องค่ะทำง่ายๆใครๆก็ทำได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะไม่ได้ซื้อนะคะทำเองที่บ้านค่ะวันนี้เราไม่ต้องโขลกพริกเราไม่ต้องอ่า ผัดไม่ต้องทอดนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ก็อร่อยแล้วค่ะเมนูนี้เพียงแค่ท่านไปตลาดแล้วก็หยิบมาม่ามานะคะพี่ Sribal ใช้เส้นหมี่นะคะมาม่าเส้นหมี่ค่ะก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้พี่ศรีด้วยนะคะ มาจ้ามาจ้าเรามาเตรียมวัตถุดิบนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีมาม่าเส้นหมี่ค่ะมีไข่มีหมูทรงเครื่องนะคะหมูก้อนทรงเครื่องแล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อนะคะจะใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่หรือว่าลูกชิ้นกุ้งก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็มีผักขึ้นช่ายมีมะนาวมีพริกป่น เตรียมเครื่องกันไว้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆยังทันค่ะยังทันค่ะวันหยุดนี้ยังทันค่ะพี่ๆเพื่อนๆเรามาอยู่หน้าเตามาต้มน้ำมาต้มลูกชิ้นกันเลยนะคะพี่ศรีใช้ลูกชิ้นเนื้อนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็กรีดเป็นแฉกๆแบบนี้นะคะเวลาต้มไปก็จะออกมาสวยมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้เดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันเขากลีบเขาจะแตกสวยมากเวลาเราเอาไปใส่ประดับถ้วยอ่า คือน่ารับประทานนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่ทำลูกชิ้นแบบนี้นะคะทำแบบพี่ Sribal ได้เลย ต้มให้สุกต้มจนอ่า ฉีกเป็นกลีบกลีบแตกออกมาแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ถือว่าได้การแล้วได้การแล้ว ไม่ต้องอะไรยุ่งยากนะคะเมนูนี้เราไม่ได้โขลกน้ำพริกนะคะพี่ๆเพื่อนๆแต่ เรามาอยู่หน้าเตา นี่ค่ะลูกชิ้นได้ที่แล้ว เอาไข่ค่ะ พี่ Sribal ทำไข่นุ่มนะคะไข่ดาวไข่นุ่มทำกับน้ำนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้ำอาจจะเดือดไปนะคะพี่ศรีลืมเบาไฟนะคะเพราะความตื่นเต้นค่ะมีคนเร่งที่จะทานอยู่นะคะเขาบอกว่าได้เวลาแล้วทาน อยากทานเส้นหมี่ทำให้ทานหน่อยนี่ค่ะ วันนี้วันหยุดบ้านพี่ศรีอยู่กันครบนะคะ ก็อาจจะทำหลายชามหน่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆพี่ศรีก็เอา ต้มเส้นหมี่นะคะเอาไป ลวกกับน้ำเดือดนะคะพอให้นุ่มให้นิ่มนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ได้ที่แล้วเอาไปน็อกน้ำเย็นเพื่อให้เส้นเหนียวนุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็จบแล้วก็เส้นเย็นแล้วก็เอามาจัดชามแบบนี้ล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆง่ายไหมง่ายไหม <laughs> ง่ายแบบไม่ได้โม้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกอย่างที่เราเตรียมพร้อมก็เส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาแต่งถ้วยแบบนี้ใครจะทานเป็น เส้นแห้งก็ได้นะคะทานแบบเป็นน้ำก็ได้นะคะถ้าทานแบบเป็นน้ำเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงของมาม่าไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ยุ่งยากมีอะไรเราก็เติมไปใส่น้ำปลาใครต้องการเปรี้ยวน้ำใครต้องการหวานก็เติมไปแต่วันนี้พี่ศรีจะทานเส้นหมี่ทรงเครื่องแบบแห้งนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ ไข่เห็นไหมไข่สวยไหมทำแบบพี่ศรีเลยนะคะไข่ออกมาจะสวยไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องทำไข่ดาวแบบทอดกระทะนะคะทำแบบน้ำเดือดนี่แหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแต่งด้วยลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อนะคะ อร่อยมากค่ะลูกชิ้นเนื้ออย่างดีนะคะบ้านพี่ศรีทานลูกชิ้นเนื้ออย่างดีค่ะ วันหยุดที่เราอิ่มอร่อยกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่มีลูกชิ้นใครที่มีหมูก้อนทรงเครื่องนะคะเอามาทอดมาหั่น แต่ของพี่ศรีทอดไว้เรียบร้อยอาศัยตู้เย็นไว้เพียงแค่เอามาเวฟแค่นั้นก็ใช้ได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้มีคนรอทานอยู่ค่ะ มาเร่งหน้าดูเลยเร่งหน้าดูเลยนี่ค่ะแล้วก็ใครที่จะทานแห้งนะคะแล้วก็ใส่ผงมาม่าลงไปเลยนะคะใครที่ไม่ต้องการความมันก็ไม่ต้องใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะแต่ใครที่ต้องการความมันนะคะก็ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวไปด้วยจะได้หอมๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแค่นี้เราก็ได้รับประทานกันแล้ว ใครอยากทานเป็นน้ำก็เติมน้ำไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับเมนูเส้นหมี่ทรงเครื่องของเราวันนี้ ก็เสร็จทุกขั้นตอนแล้วพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มีเส้นหมี่นะคะมาม่าเส้นหมี่เอามาทำแบบพี่ศรีได้เลยนะคะแบบน้ำก็ได้ทานแบบแห้งก็ได้อร่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆถูกอกถูกใจคนในบ้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่านะคะที่ให้กำลังใจพี่ศรีมาตลอดแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะเม้นไว้นะคะ แล้วพี่ศรีตามแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทานบะหมี่ทรงเครื่องอย่างมีความสุขนะคะแล้วเราก็เจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย